เตือนภัยร้านค้าภายในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ให้ตรวจสอบธนบัตรให้ดี หลังจากที่มีคนใช้ธนบัตรขาดครึ่งมาซื้อของ แล้วก็พบว่ามีหลายจังหวัดค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน โดยผู้สื่อข่าวนะคะ ได้ลงพื้นที่ไปยังซอยวัดโพธิวราราม เขตเทศบาลนครอุดรธานี หลังผู้เสียหายได้ประสานมายังทีมข่าวค่ะ ว่าถูกลูกค้าใช้ธนบัตรขาดครึ่งมาซื้อของภายในร้านนายองคตกรึงฤทธิผล ผู้เสียหายได้เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ผู้สื่อข่าวดูและเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ มีลูกค้ามาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้า บาท โดยจ่ายเป็นธนบัตรใบละร้อยมาหนึ่งใบพับครึ่งมา และเงินเหรียญอีก ห้า บาทค่ะ ซึ่งมาซื้อกับแม่ของตนที่มีอายุมากแล้ว จากนั้นนะคะ แม่ก็ได้คลี่ธนบัตรออกมา ปรากฏค่ะว่าธนบัตรขาดครึ่ง แม่จึงตะโกนบอกลูกค้าว่าธนบัตรขาด แต่ลูกค้าได้ของแล้วก็ขึ้นรถยนต์ขับไปโดยไม่ฟังเสียงเรียกแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งขณะนั้นตนเองอยู่ในบ้าน จึงรีบขับขี่รถจักรยานยนต์ตามไปแต่ก็ไม่ทันค่ะ ในส่วนของลูกค้าที่มาซื้อของจะมีเจตนาหรือไม่นั้นก็ไม่ทราบนะคะ จึงอยากฝากเตือนภัยให้กับประชาชน เมื่อรับเงินจากลูกค้าให้ตรวจดูธนบัตรให้ดีๆ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในหลายพื้นที่ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ